มาละเด้ออ้ายแค้นบอกข่าว
ช่วงของพาณิชย์บอกข่าวนะคะกับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมนะคะสวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะยามเช้าณเวลา 6:41 น.เนี่ยด้านนอกเป็นยังไงบ้างคะทางปากปู
อากาศดีนะครับ ก็แต่ดูครึ้มๆนะครับ อากาศเย็นสบายแต่ว่าดูครึ้มๆไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีฝนลงมาหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เข้าฤดูฝนแล้วนะครับเพราะเรื่องฝนตกอะไรก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะก็ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะมีน้ำเอาเต็มอ่างพอใช้นะคะไปตลอดช่วงนะคะจะถึงขนาดว่าตกหนักท่วมกันเลยนะคะเพราะจะเป็นปัญหากับพี่น้องเกษตรกรอีกเนาะ
ครับผมครับก็พอเริ่มมีฝนลงมาก็เห็นว่าพืชที่พี่น้องเกษตรกรกำลังเพาะปลูกกันก็
ค่ะ ค่ะ
สดชื่นขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ หรือว่าข้าวนะครับ ก่อนฝนจะเริ่มลงนี่ไปเห็นบางพื้นที่เริ่มทำท่าจะแห้ง
ค่ะ
เหี่ยวอะไรทำนองนี้นะครับ พอฝนมาก็สดชื่นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ฝนฟ้าตามฤดูกาลแต่อย่างที่พูดคุยกันนะครับ ก็คือมาแต่พอดีนะครับถ้าทำมามากเกินก็เดี๋ยวจะเกิดการ ท่วมแล้วก็เดือดร้อนนะครับ
เรื่องของธรรมชาติบางทีก็ว่ากันไม่ได้นะคะท่านพาณิชย์แต่เราก็
ครับผมครับ
มีความคาดหวังไว้ว่า เพราะว่าเพชรบูรณ์เป็นเมืองเกษตรนะคะ ก็มีความคาดหวังไว้ว่าความเสียหายคงถ้ามันมีขึ้นมาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเยอะนะคะอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากกันบ้างเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาโควิด -19 นี่ก็เล่นเราหนักนะคะ
ครับผมครับก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับหวังว่าฝนฟ้าตกพอดีตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์และขณะเดียวกันก็ราคาจำหน่าย
ค่ะ
ที่ได้รับก็ราคาอยู่ในเกณฑ์ดี ซึ่งจะทำให้พี่น้องเกษตรกรก็ยิ้มได้นะครับ
ค่ะ นี่มีคุณผู้ฟังถามเข้ามาในเพจของสวทเพชรบูรณ์นะคะ คุณเชิงชายชาญบอกขอถามอีกนิดนะครับเอาได้ค่ะ <laughs> ถามอีกนิดก็ได้นะคะเขาถามว่าพริกฮอตแดงพริกฮอตเขียวคือพริกอะไรครับเดิมเรียกว่าพริกอะไรอย่างนี้คงนึกภาพไม่ออก <laughs> ถ้า
คืออย่างนี้ฮะถ้านึกภาพนะครับ
ค่ะ
ก็ เขาคล้ายๆกับพริกจินดานะฮะคล้ายๆกับพริกจินดา แต่ว่ารูปทรงของพริก นะฮะจะ พริกจินดาเนี่ยจะค่อนข้างเป็นทรงตรงหรือ
ค่ะ
แต่ว่าพริกฮอตแดงฮอตเขียวจะเหมือนกับจะมีคดๆอะไรหน่อย แต่แล้วก็พริกฮอตแดงฮอตเขียวนี่จะเล็กกว่านะครับ ก็มีเข้าในตลาด ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ให้ผลผลิต นะค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ที่ทานอยู่หรือซื้อทานอยู่ก็บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็นพริกจินดาในความจริงส่วนใหญ่ตอนหลังๆนี่ก็จะเป็นพริกฮอตแดงทั้งนั้นนะพริกฮอตแดงกับพริกฮอตเขียวนะครับ
ค่ะ
ที่เอามาใช้ในการทำอาหารกันนะครับ
ค่ะวันนี้มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ฟังอะไรบ้างคะท่านพนิชคะ
ครับก่อนอื่นก็เหมือนทุกครั้งนะครับก็ สถานการณ์โควิด -19 ประเทศไทยนะครับล่าสุดก็เมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,917 รายนะครับ ก็เป็นประชาชนทั่วไป 1,908 รายนะครับผู้ต้องขังในเรือนจำ 9 รายนะครับก็หลังจาก ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเรือนจำมาหลายวันก็ เมื่อวานนี้ก็เจอ 9 รายนะครับเสียชีวิต 18 รายนะครับเพราะนั้นก็โควิด -19 ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมในเรื่องของวัคซีนนะครับสร้างภูมิคุ้มกัน สำหรับในส่วนของสินค้าเกษตรนะครับก็ช่วงนี้ก็ทราบกันดีว่าข้าวนาปี นะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนมันสำปะหลังก็เป็นช่วงที่พี่น้องเกษตรกรได้เพาะปลูกแล้วก็อยู่ระหว่างการเจริญเติบโตนะครับก็ยังไม่มีผลผลิตออกสู่ตลาด ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี 120 ถึง 130 บาทต่อกิโลนะครับเท่ากับเมื่อวานนะครับผักชีลาว 45 บาทต่อกิโลนะครับผักชีลาวราคาลงมา 5 บาท พริกฮอตแดง 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับพริกฮอตเขียว 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว 26 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวาน ผักบุ้งจีน 10 บาทต่อกิโลกรัมคะน้า 12 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำ 7 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ กะหล่ำดอก 15 ถึง 17 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกขึ้นมา 2 บาทต่อกิโลนะครับลุย 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัมนะครับมะเขือเปราะ 13 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะราคาลงไป 2 บาทนะครับกวางตุ้ง 6 ถึง 8 บาทต่อกิโลกรัมหอมแดง 50 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็แตงกวา 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ สำหรับในส่วนของสุกรนะครับ หมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังอยู่ที่112 บาทต่อกิโลนะครับก็ส่งผลให้เนื้อหมูแดงก็ยังคงอยู่ที่200 บาทต่อกิโลกรัม3ชั้น230 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสัน220 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ
ค่ะ
ไข่ไก่ก็ยังคงทรงตัวต่อเนื่องนะครับเบอร์0 4 บาท 40 สตางค์ต่อฟองเบอร์1 4 บาท 20 สตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์2 4 บาทต่อฟองเบอร์3 3 บาท 80 สตางค์ต่อฟองนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรแล้วก็แจ้งข่าวนะครับในส่วนของ กระทรวงพาณิชย์โดย ทุกจังหวัดนะครับก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่19นะครับรอบนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
ตั้งจุด จำหน่าย ในสินค้าที่จำเป็นแก่การครองชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลักก็อย่างเช่นไข่ไก่ข้าวสารเนื้อหมู พืชผักแล้วก็ซอสปรุงรสอะไรต่างๆน้ำมันพืชอะไรนี่นะครับก็ เป็นระยะเวลา60วันนะครับก็เริ่มวันไหนก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่าของเพชรบูรณ์เนี่ยอย่างน้อยก็คือวันละ8จุดนะครับที่ไปตั้งกระจายอยู่ในพื้นที่ตำบลอำเภออะไรต่างๆก็ อาจจะสลับตำบลวันนี้ตำบลนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีกตำบลหนึ่งเพื่อหมุนเวียนนำสินค้าราคา ประหยัดนะครับช่วยค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
แจ้งประชาสัมพันธ์ก็เดี๋ยวเริ่มเมื่อไหร่กับจุดไหนบ้างก็จะ เล่าให้ฟังในรายการนะครับ
ค่ะเรื่องราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีการพิจารณาปรับราคาขึ้นนี่เป็นยังไงคะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับก็ความจริงโดนเขาเรียกว่าไม่ให้ขึ้นราคามาค่อนข้างนานนะครับค่อนข้างยาวนานก็
อืม แต่ต้นทุนเขาสูงไง
ตรงนี้ถ้ามีการขอขึ้นราคาก็คงเป็นผลมาจากในส่วนของ
ค่ะ
ค่าขนส่งนะครับที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็มีการปรับขอปรับมีการขอปรับราคาขึ้นเป็นซองละ7 บาท ประมาณนั้นนะคะ
ครับผมก็คือสินค้าในเชิงที่ผลิตในเชิงอุตสาหกรรมนะครับทุกรายการการที่จะขึ้นราคานะครับก็ต้องขออนุมัติที่มีคณะกรรมการพิจารณาต้นทุนนะครับว่าที่สมเหตุสมผลหรือไม่อะไรเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะอยากให้ท่านพาณิชย์เล่าถึงเรื่องของราคาปุ๋ยให้ฟังสักนิดค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ปุ๋ยนะครับเนื่องจากว่าเรานำ แม่ปุ๋ยเนี่ยมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศหลักๆเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากในส่วนของ น้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าพลังงานใช่ไหมครับแล้วก็ประเทศหลักๆที่เรานำเข้ามาก็คือ2ประเทศที่กำลังมีสงคราม
ค่ะ
กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรื่องของ หนึ่งปริมาณของแม่ปุ๋ยที่ได้รวมทั้งค่าขนส่งที่มากขึ้นเนี่ย หนึ่งก็คือเรือมันก็ขนส่งลำบากมากขึ้นเพราะว่าทางฝั่งเราก็ได้ยินข่าวทางฝั่งรัสเซียก็ไป ปิดทางด้านบริเวณ อ่าวนะครับก็จะทำให้เรือขนส่งสินค้าอะไรเนี่ยไม่ค่อยสะดวกกัน ก็จะเกิดทำให้เกิดการขาดแคลนในเรื่องของการส่งมาประกอบกับ ต้นทุนเรื่องพลังงานที่สูงขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ส่งผลให้ราคาปุ๋ยนะพอเอามาผสมเป็นปุ๋ยสูตรต่างๆก็ทำให้มีการปรับราคาขึ้นนะครับแต่หลักก็คือตัวแม่ปุ๋ยนะครับในการที่มาจากต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเควันนี้ครบถ้วนเลยนะคะขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะคุณสุพลศรีทับทิมมากนะคะในการที่มาบอกข่าวเล่าเรื่องของพาณิชย์ให้เราได้ฟังนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ